บทที่ 5 ไปโรงเรียน รู้จักคำในเรื่อง ข้าว หิ้วเรียน ปิ่นโต กระเป๋าโรงเรียน หน้า หนังสือ ปรบมือ ต่อน้อย ส่งเสียง อ้อ ไปโรงเรียน ภูผาเดินหน้า ใบโบกใบบัวเดินตาม
ใบโบก
ใบโบก หิ้ว
ปิ่นโต
ปิ่นโต ส่งเสียง ส่งเสียงร้อง เอิกเอิก กระดิ่งดังโป๊ะเป๊ะ
ใบบัว
ใบบัวหิ้วกระเป๋า ส่งเสียงร้อง เอิกเอิก
เอกเอก
เอกเอก แล้วก็กระพรวนดังกุ้งกิ้ง ภูผาพาใบโบกใบบัวไปโรงเรียน พอถึงโรงเรียน ลูกช้าง ถึงโรงเรียนลูกช้าง ถึงโรงเรียนลูกช้างเหรอ
ใบโบก
ใบโบก ถึง ใบโบก ใบโบก
ยื่นปิ่นโต
ยื่นปิ่นโตให้ภูผา ใบบัวยื่นกระเป๋าให้ภูผา ช้างน้อยโบกมือ
โบกหู
โบกหูให้ภูผา ภูผาโบกมือให้ช้างน้อย ช้างน้อยเดินเข้าโรงเรียน
ลูกช้าง
ลูกช้าง ภูผาเดินไปต่อ
ต่อไป
ต่อไป
ที่โรงเรียน
ที่โรงเรียนภูผา
ของภูผา
ของภูผา ไปเรียนหนังสือ